ย้อนกลับไปในศึก Clash in Paris แมตช์คู่เอกของรายการในวันนั้น คือแมตช์ชิงแชมป์โลกเฮฟวีเวทแบบสี่เส้า ที่ประกอบด้วยเจ้าของแชมป์อย่างเซธโรลิน และผู้ท้าชิงอีก 3 รายคือ LA Knight เจอุโซและ CM Punk โดยในช่วงท้ายแมตช์ขณะที่พังกำลังจะจับเซตมาใส่ GTS ดอกที่ 2 เนี่ย ปรากฏว่าดันมีบุคคลปริศนาขึ้นมาล้วงทำลายคลังแสงของพังซะงั้น หลังจากนั้นไอ้โม่งรายนั้นก็เปิดเผยว่าตัวเองคือ Becky Lynch ศรีภรรยาของเซธนั่นเองครับ โดยเซธก็ไม่รอช้าปิดบัญชีด้วยท่า stomp กับเก้าอี้เหล็ก จับกดพังป้องกันแชมป์เอาไว้ได้ นั่นทำให้ในศึก RAW ตอนถัดมาเนี่ยพังกับเบกกี้เลยมีการเผชิญหน้ากันบนเวทีนะครับ โดยนอกจากจะถูกด่าแบบชุดใหญ่ไฟกระพริบแล้วเนี่ย เบกกี้ยังตบสั่งสอนพังแบบรัวๆด้วย ซึ่งพังที่ถือคติไม่ทำร้ายเพศแม่ เลยได้แต่เก็บความโกรธเกรี้ยวไว้ในใจ เมื่อลงมือเองไม่ได้ ดังนั้นใน SmackDown ตอนถัดมา ซึ่งจัดที่บ้านเกิดของพังอย่างชิคาโกแบบพอดิบพอดีน่ะเอเจลีภรรยาของพังที่หายหน้าหายตาจาก WWE ไปนานถึง 10 ปี เลย comeback กลับมาเล่นงานเบกกี้แทนสามีนะครับ และในช่วงสุดสัปดาห์นี้เนี่ย ทั้ง 2 ทีมก็มีโปรแกรมที่จะต้องเจอกันในศึก WrestlePalooza แบบ Mixed Tag Team Match ซึ่งศึกนี้ทางช่องก็มีไลฟ์คุยสดด้วยเด้อ